สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเรามาจะแนะนำ perk ซึ่งคลิปนี้เป็นการอัดรอบที่ 3 แล้วเพราะว่าผมไม่ได้ทดลอง perk อะไรให้ดูเลยเพราะว่าแบบ เมื่อกี้แทบไม่ได้ใช้เลยอ่ะ โอเคเอาใหม่ นะ เราจะมาเริ่มกันใหม่นะครับทุกคน อาจจะเป็นครั้งแรกของทุกคนแต่อาจจะเป็นครั้งที่ 3 ของผมแล้วนี่ perk นี้ก็ขึ้นมาเลย perk แรกนะครับ perk แมว perk แมวเป็นperk ที่ เวลาฆาตกรมองมาทางเราอ่ะมันจะขึ้นเว้ยแล้วทำให้เราแบบปั่นไฟเร็วขึ้น วิ่งเร็วขึ้นช่วยเพื่อนเร็วขึ้นถ้าผมจำไม่ผิดถ้าในการวิ่งน่าจะ 2% นะ perk ที่ 2 นะเป็น perk ของไมโทมัสเป็น perk รูปเท้าอะรูปเท้าที่กำลังวิ่งอะแบบเราเดินอยู่อย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะแบบชิลใช่ป่ะแต่ถ้าเราวิ่งอะมันจะวิ่งเร็วขึ้น 150% ถ้าผมจำไม่ผิดอะนะ เป็น perk ที่ทำจังหวะได้ดีมาก perk ที่ 3 ที่ผมจะแนะนำนะเป็น perk รูปตาที่เป็นมีตะขอแขวนนะผมไม่รู้ perk ชื่ออะไร แต่เป็น perk ที่ดีมากแบบจ่ายข้อมูลหรือว่า รู้แบบเกี่ยวกับสถานการณ์เกมดีมากเพื่อน ผมแนะนำ perk นี้แนะนำแบบแนะนำจริงๆเลยแบบ สถานการณ์สมมุติแล้วกันแบบเพื่อนล้มเงี้ยเราปั่นอยู่แล้วเพื่อนอีกคนนึงก็จะรู้ว่าโอเคเราปั่นอยู่นะ โอเคเราไม่ไปช่วย อีกคนนึงก็จะไปช่วยก็คือมันจะรักษาการเล่นเกมแบบ ดึงเกมแบบ โอเคอะคือทุกคนไม่ต้องไปออที่แบบเสาเดียวเพื่อช่วยเพื่อนอะ คือ ไฟก็ได้ปั่นเพื่อนก็ได้ช่วยประมาณนี้ perk ที่ 4 เป็นอะดรีนาลีน อะดรีนาลีนนั่นแหละ ก็คือแบบเราล้มหรือว่าเราโดนแขวนอยู่แล้วแบบเพื่อนปั่นเครื่องสุดท้ายเสร็จใช่ปะ มันก็จะแบบ เหมือนฟูเหมือนฮิวให้เราเลยอะแบบเราล้มอยู่ปุ๊บเราก็ลุกขึ้นมาได้เราเจ็บอยู่เราก็หายเจ็บประมาณนั้นแหละเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไง อ่ะลอง perk แรกเลยไหมล่ะนี่นะดูนะ1 2 3นี่วิ่งเร็วขึ้น ประมาณกี่วิกี่วิผมจำไม่ได้ละแต่ก็แบบ ว่าใช้แบบหนีฆาตกรได้ดี โอเคผมปั่นไฟก่อนละกันขอร้องแหละว่าตาเนี้ยให้ผมได้โดนตีบ้างเถอะ โอเคมีคนโดนแขวนก็ได้ เดี๋ยวผมไปใช้ให้ดูคือแบบ2ตาที่แล้วคือแบบมันใช้ให้ดูไม่ครบอ่ะมันแบบฆาตกรก็แบบไม่ได้แขวนเพื่อนเลยอย่างเงี้ยหรือไม่ฆาตกรก็ไม่ตีผมเลยอย่างเงี้ย แต่ perk ถ้าให้เปลี่ยนนะจากวิ่งเร็วอ่ะเปลี่ยนเป็น Die Hard หรือไม่ก็เป็นแทงหลังก็ได้ผมว่า perk วิ่งเร็วมันต้องใช้จังหวะถ้าแบบคุณอาจจะแบบ หาจังหวะไม่ได้หรือว่าเกมแบบ ชอบเป็นตัวตั้งตัวตีชอบจุกเงี้ยก็เป็น Die Hard มากกว่ามันเล่นง่ายกว่า Die Hard อ่ะ มันสร้างจังหวะได้แบบหลายหลายแบบ แล้วก็ perk ที่2ก็คือแทงหลังแทงหลังเป็น perk ที่แบบช่วยเราได้ดีมาก ก็คือแบบเราโดนอุ้มใช่ไหมแล้วเราอะ รู้สึกว่าจะเข้า phase 3อะ phase สุดท้ายแล้วเราแทงหลังแล้วแบบเพื่อนเราเปิดไอ้นั่นพอดีเลยอะ เปิดอะไรวะเปิดประตูพอดีเราก็หนีไปได้ไง perk ที่3น่าจะเป็น perk ของลุงบิวอะ Borrowed Time อือฮึ นี่ผมวิ่งแล้วนะเห็นปะ เขาตามผมไม่ทันแล้วนะเขา แต่เขาไปตามเพื่อนแทนไง นี่ เราเหลี่ยมไง เดี๋ยวดูนะมันจะมี perk ตาขึ้นมาเราจะเห็นทุกคนเลยเว้ย ทุกคนก็จะเห็นเรานี่ เราเห็นคนนี้นะแล้วเราก็เห็นเพื่อนตรงนู้น เราก็เห็นคนที่โดนแขวนแล้วก็เห็นฆาตกร ก็คือมันจะแบบทุกคนในทีมก็เห็นนะไม่ใช่เราเห็นคนเดียวทุกคนในทีมเราก็เห็น มันจะได้แบบจ่ายข้อมูลได้ไง โอเคคนนู้น ปั่นอยู่นะเรากับเพื่อนอยู่กัน2คนฆาตกรอยู่กับ คนโดนแขวน กำลังจะ warp มานี่หรือเปล่าเพราะว่าตรงนี้มีร่างโคลนอยู่ ถ้า warp มาเราต้องหนีปุ๊บเพื่อนไปช่วยนะเพื่อนเห็นว่าเราปั่นอยู่เพื่อนไปช่วยเห็นปะ เป็น work ที่แบบเป็น เป็น perk ที่จ่ายข้อมูลได้โอเคมาก โอเคเพื่อนหนีมานะเพื่อนคนนี้เห็นว่าเพื่อนคนนี้โดนดึงนะคือแบบเพื่อนคนนี้เขาดึงฆาตกรไปอยู่นะเพื่อนคนนี้เลยวิ่งไปแต่เราปั่นอยู่เห็นปะ มันก็จะแบบ ไม่ได้ไปออกกัน 3-4 คนเห็นปะเพื่อนคนนี้ก็ได้ช่วย โอเคเครื่องเราก็แบบ ก็คือเสร็จอะก็คือเสร็จไปเครื่องหนึ่ง มันเป็น perk ที่ เอาไว้เดินเกมเอาไว้อ่านเกมได้ดีมาก โอเคผมวิ่งละนี่เห็นผมใช้ perk เสียละเห็นไหม perk นี้มันต้องมีจังหวะ perk แบบเท้าเนี่ยเราเอาเป็น Die Hard มาก็ได้อย่างที่ผมบอกหรือไม่ก็ Borrowed Time ถ้าแบบคุณอยากช่วยเพื่อนแบบบ่อยๆแล้วคุณว่าแบบโดนตีเยอะ จุกเงี้ย มันมี perk อีกอันนึง perk อันนี้ก็ดีถ้าแบบคุณไม่ใช่สายแบบสายจุกเงี้ยคุณแบบวิ่งแล้วหลบวิ่งแล้วแอบเงี้ย perk น่าชื่อว่าใจกล้ามั้งถ้าเป็นชื่อแบบ ชื่อไทยนะชื่ออังกฤษจำไม่ได้ละ โอเคเราเหลือ2เครื่องนะเราจะไปปั่นเครื่องบนนู้น เราต้องโดนตีอะ ถึงจะแบบโอเคตกใจตกใจ อันนี้คืออะไรนี่คือร่างปลอมเหรอ ก็คือไม่มาใช่ไหม โอเค โอเคเรามีเท้าวิ่งเร็วนะเราจากจุกมากตอนเนี้ย ทุกคนงงไหมถ้างงผมต้องขอโทษด้วยนะแต่เป็น perk ที่ผมแบบ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะแบบโอเคมันดีไง ทุกคนอาจจะแบบมี perk ที่ชอบมากกว่านี้แบบอาจจะเป็น perk แบบ perk ในการปั่นโดยเฉพาะแหละ perk ของเดวิดคิง ก็คือ Die Hard ใช่ผมกำลังนึกอยู่ perk ของ The White อะที่มันทำงานร่วมกันแล้วก็ปั่นเร็วขึ้นนั้นก็ดีนะดีมาก โอเค โอเคผมจะไปหาฆาตกรละผมจะไปโชว์ว่ามันเป็นยังไง อะดรีนาลีนอะผมกำลังหาอยู่ฆาตกรอยู่ไหน ผมกำลังหาฆาตกรอยู่ฆาตกรอยู่ไหน ผมจะไปรับเพื่อนนะเพื่อนอยู่นู่น โอเคผมจะไปรับเพื่อน โอเคผมเจ็บนะผมเจ็บแล้วเดี๋ยวผมเล่นให้ดู โอเคฆาตกรมองเรานะ ผมจะเล่นตรงนี้ ตอนนี้ผมเจ็บนะ ไม่อยากใช้กล่องพยาบาลเลยอะอยากใช้กล่องพยาบาลนะแต่ไม่งั้นอะดรีนาลีนมันจะแบบไม่ทำงานอะต้องรอเครื่องสุดท้ายก่อน เสียกล่องอีกแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพื่อทุกคนนะครับนี่เป็นไงล่ะ นี่คือวิ่งเล่นแล้วนะ รอเครื่องสุดท้ายเปิดเนี่ย คือตอนนี้เราเจ็บอยู่นะ ผมรอตรงที่เปิดเลยแล้วกัน เพื่อนจะปั่นเสร็จไหมเนี่ย เอ นั่นเราไปปั่นไหม เอ ต้องรอเพื่อนปั่นให้เสร็จอะเพื่อน ยังไงดี นี่เห็นไหมอะดรีนาลีนทำงานแล้วเห็นปะ คือเครื่องสุดท้ายอะปั่นเสร็จปุ๊บ อะดรีนาลีนทำงานเลยคุณเจ็บอยู่คุณหายเลยคุณล้มคุณลุกแค่นั้นเอง เดี๋ยวผมเปิด99นะ มันก็มีเท่านี้แหละ perk แบบถ้าพลิกแพลงกันไปเรื่อยๆก็โอเคอะ แต่ถ้าแบบ ไม่ชอบ perk วิ่งเร็วเพราะว่ามัน ขัดในการวิ่งของคุณคุณอาจจะเอาอย่างอื่นมาก็ได้ อาจจะไม่ต้องเอา perk แมวมาก็ได้ถ้าคุณเอา perk ตามาแล้วคุณอาจจะเอาแบบเป็นแทงหลังหรือว่า นี่ไงพูดเพลินเกินไปเลยบอกอย่าเปิด99 อาจจะเอาแทงหลังหรือว่าเป็นแบบ Borrowed Time หรือไม่ก็ อะไรนะผมลืมไปละใจกล้าใจกล้าแบบปุ๊บเราเจ็บใช่ไหมแล้วฆาตกรมาปุ๊บเราแอบเราย่อปุ๊บฆาตกรไม่ได้ยินเสียงหรือเปล่าผมไม่ได้อ่านมาแต่น่าจะเป็นประมาณนั้นแหละ เรารอรับเพื่อนนะ เรารอรับเพื่อนนะ เราต้องรอให้ หาหัวใช่ไหม <laughs> ออกไปก่อน เราจะรอรับเพื่อนอยู่ โอเคเพื่อนออกไปแล้วโอเคเพื่อนอยู่ตรงนู้นหมดเลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ นี่เป็นแค่คำแนะนำในการเล่นไม่ได้จะบังคับให้ทุกคนต้องใช้ perk นี้นะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย